ทุกคนพากันตกใจพี่ในกลุ่มเลยพูดไปว่าพวกเรามาทำงานไม่ได้มารบกวนใครทำงานเสร็จแล้ว เราจะรีบกลับบ้านกันพ่อหมอก็บอกว่าพวกเองไปอยู่ที่ของเขาเขาจะเอาพวกเองไปอยู่ด้วยและลุงคนขับรถตู้ก็ได้หยิบหนังที่เก็บได้ให้พ่อหมอดูพ่อหมอได้สีหน้าเปลี่ยนไปแล้วบอกว่าหนังที่เก็บได้อันนี้เป็นหนังของคนตายโหงคนที่ทำเกี่ยวกับพวกนี้เป็นคนที่เล่นของเขมรพ่อหมอได้นำหนังอันนั้นใส่ขันในขันมีน้ำมนต์แล้ว พ่อหมอก็สวดทำพิธีขณะสวดมนต์อยู่นั้นได้เกิดลมแรงปิดประตูหน้าหน้าต่างเสียงดังหลายครั้งหมาแถวนั้นก็พากันหอน ตลอดแล้วก็ได้กลิ่นแปลกๆคล้ายกลิ่นซากศพลอยมาพอทำพิธีเสร็จลมกับเสียงต่างๆก็ได้หยุดลงพ่อหมอได้พูดอีกว่าเขายังไม่จบเขาจะเอาพวกเองไปอยู่ไปรับใช้เขาพี่ในกลุ่มเลยพูดว่างั้นเรากลับกทมกันไม่อยู่ที่นั้นกันแล้ว พ่อหมอก็บอกอีกว่าเองหนีไปพ้นหรอกในเมื่อพวกเองไปอยู่ที่ของเขาแล้วเขาก็จะตามเอาเองไปอยู่ด้วย คือตอนนั้นเราทนไม่ไหวแล้วได้พูดกับพ่อหมอไปดิฉันสับสนไปหมดกับเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพวกเราทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้ด้วยเราไปทำอะไรให้เขาเขาถึงได้ตามมาเอาชีวิตเราพวกเราทำอะไรผิดพูดจบพ่อหมอได้หยิบเชือกให้พ่อหมอบอกว่าให้เอาเชือกนี้ไปผูกรอบบ้านแล้วอย่าไปยุ่งกับที่ของเขา เราก็ถามพ่อหมอว่าที่ของเขาคือบ้านหรือว่าอะไร ในตอนนั้นเราคิดขึ้นได้ทันทีหรือว่าจะเป็นห้องที่เจ้าของบ้านใส่กุญแจห้องไหม เราเลยถามคนในกลุ่มเราว่ามีใครได้ไปยุ่งอะไรกับห้องนั้นไหมพี่น้องแฝดเลยบอกว่าเมื่อคืน ก่อนจะนอนได้ยินเสียงเหมือนอะไรอยู่ในห้องนั้นหลายรอบคือน้องบอกว่ารำคาญนอนไม่หลับเลยไปเคาะประตูห้องแล้วเสียงนั้น ก็เงียบไปน้องแฝดก็ไม่ได้คิดอะไรกลับห้องมานอนเหมือนเดิม คือตอนนั้นในกลุ่มเราเข้าใจทันทีเลยว่าต้องมีอะไรในห้องนั้นแน่ๆเลยถามพ่อหมอไปพ่อหมอเลยบอกว่าอย่าไปยุ่งทีของเขาต่างคนก็ต่างอยู่ไปถ้าคืนนี้ผ่านไปได้ก็ไม่มีอะไรแล้วพวกเราทุกคนต่างพากันไหว้ขอบคุณพ่อหมอแล้วกลับที่พักกันพอกลับไปถึงที่พักเปิดประตูเข้าไปปุ๊บกลิ่นซากศพลอยมาก่อนเลยข้าวของกระจัดกระจายเต็มห้องผนังห้องถูกเขียนด้วยลิปสติกสีแดงลุงขับรถตู้บอกเป็นภาษาเขมร ทำให้ทุกคนกลัวกันเข้าไปใหญ่ลุงขับรถตู้ก็พูดปลอบว่าไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวเอาเชือกที่พ่อหมอให้มาไปผูกรอบบ้านก็คงไม่มีอะไรแล้วละ ทุกคนเลยต่างพากันเก็บของทำความสะอาดลุงขับรถตู้ได้เอาเชือกที่พ่อหมอให้ไปผูกไว้รอบบ้านลุงขับรถตู้ได้เล่าให้ฟังว่าขณะที่นำเชือกไปผูกอยู่นั้นเขาได้เห็นเงาดำๆอยู่บนต้นไม้แล้วมองมาที่พวกเรา หลังจากที่ช่วยกันเก็บของเสร็จเราก็คุยกันว่าเดี๋ยวเราแยกย้ายทำภารกิจส่วนตัวแล้ว ลงมารวมกันที่ห้องนั่งเล่นดิฉันกับน้องที่พักด้วยกันได้ขึ้นกลับไปที่ห้องต่างรีบเก็บเสื้อผ้าเครื่องใช้ส่วนตัว แล้วรีบโทรศัพท์หาแม่ดิฉันก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แม่ฟังแม่ดิฉันเองก็ตกใจแล้วบอกว่ารู้สึกไม่ค่อยดีนอนไม่ค่อยหลับตั้งแต่ที่ดิฉันเดินทางไปต่างจังหวัดแม่เล่าให้ฟังอีกว่าฝันนอเห็นคุณยายของดิฉันมาบอกว่ากำลังจะเกิดอันตรายกับคนในบ้านขณะที่คุยกับแม่อยู่ได้ยินเสียงเหมือนแจกันตกพื้นดังมาจากห้องข้างๆแล้วหน้าต่างห้องดิฉันก็เปิดออกลมก็พัดเข้ามาในห้องดิฉันรีบวิ่งไปปิดหน้าต่างก็เหลือบไปเห็นหน้าต่างห้องข้างๆเปิดอยู่แล้ว ก็มีเงาดำๆยืนหน้ามองมาหา ดิฉันรีบปิดหน้าต่างแล้วบอกน้องเราสองคนรีบลงไปรอข้างล่างกันเธอขณะที่เรากำลังออกจากห้องกันได้ยินเสียงคนทุบประตูดังมาจากห้องข้างๆเรารีบวิ่งลงมาข้างล่างกันพี่ก็ถามว่าเป็นอะไรกันหรือเปล่าดิฉันก็เล่าให้พี่เขาฟังพี่หัวหน้าก็เล่าให้ฟังอีกว่าเมื่อกี้ตอนอาบน้ำเหมือนมีคนมองอยู่ข้างนอกความรู้สึกเหมือนมีคนมาเดินอยู่รอบ ฮ่าฮ่า เราคุยกันไปได้สักพักน้องที่นอนห้องเดียวกับดิฉันก็มาบอกว่าลืมโทรศัพท์ไว้ที่ห้องขึ้นไปเอาเป็นเพื่อนหนูหน่อยได้ไหมดิฉันก็อึมโอเคได้เดี๋ยวให้ลุงขับรถตู้ขึ้นไปเป็นเพื่อนในขณะที่เรากำลังขึ้นบันไดก็ได้ยินเสียงเหมือนบทสวดมนต์เป็นภาษาเขมรเรารีบหยิบโทรศัพท์แล้วรับออกจากห้องขณะที่กำลังจะเดินลงบันไดฉันหันไปเห็นผู้หญิงที่เหยียบหน้าอกฉันยืนอายุที่มุมห้องแล้วค่อยๆเดินมาหาพวกเราตอนนั้นเรารีบลงบันไดกันมาที่ห้องนั่งเล่นแล้ว นั่งรวมกลุ่มกันรอเวลาให้ถึงเข้าตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนกว่าๆต่างคนต่างเงียบไม่มีใครพูดอะไรกันช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่กลัวที่สุด ในชีวิตไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้จู่ๆพวกเราก็ได้ยินเสียงสวดมนต์อีกรอบรอบนี้ดังกว่ารอบก่อน